สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอบ้านฝางค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่ค่ะ อ่าหลังคาโมเดิร์นนะคะ แล้วก็จะมีเมทัลชีททับหญ้าให้ด้วยนะคะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่มสะพานยาวเป็น ห้า เมตรนะ ปกติจะมีอ่าแถมฟรีให้ สอง เมตรนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมกันใกล้ๆกันเลยจ้า ตัวนี้สะพานยาว ห้า เมตรนะ สะพานยาว ห้า เมตรเนี่ยจะมีถังลอยคู่ให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นหลังใหญ่เลยนะ หน้ากว้าง สาม เมตรค่ะ ยาว ห้า เมตรนะคะ ตัวแพหลังคานี้จะมุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ ซึ่งจะทนกว่าหญ้าคานะคะ แล้วก็จะมีอ่าเมทัลชีททับหญ้าให้ด้วยนะคะ หลังหลังคาเมทัลชีทเนี่ยสามารถเลือกสีได้นะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ เลือกสีไหนก็ได้นะคะ ข้อดีของการมีเมทัลชีททับหญ้านะคะ ก็คือเราไม่ต้องห่วงเรื่องหลังคารั่วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหญ้าบ่อยเลยนะ หญ้าไม่เปื่อยไม่ผุไม่พังง่ายนะคะ อยู่กันใช้ อ่า อยู่ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าให้เลือกทางเข้าเป็นทางด้านข้างนะ <laughs> นะคะ ปกติจะเข้าทางด้านโน้นนะคะอ่ะตัวแพจะแบ่งเป็นสองห้องนะ สามคูณห้าเมตรนะคะ เดินมาห้องแรกก็จะเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ ถ้าเข้าอ่าทางด้านข้างนะ ก็จะเป็นห้องใหญ่แล้วก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้แถมให้ ห้องนี้ ห้องนี้ขนาด สามคูณสาม เมตรเลยนะ ใหญ่ ใหญ่มากนะคะ ชุดโต๊ะเก้าอี้ เก้าอี้ยาว สอง เมตร นั่งได้ นอนได้นะคะ นั่งได้สี่ที่นั่งนะ ต่อตัวนะคะ ก็สองตัวก็แปดที่นั่งนะคะ มีโต๊ะกลางหนึ่งตัวนะคะ แถมให้นะเดินมาก็ได้นั่งเลยนะคะ ห้องถัดมาเป็นห้องเล็กนะคะ ห้องถัดมาเป็นห้องเล็ก ห้องนี้ขนาด สองคูณสาม เมตรนะ สามารถผูกเปลนอนได้นะคะ กางมุ้ง กางเต็นท์นอนได้นะ ตรงนี้นะ เนี่ยผูกเปลตรงมุมเสา ตรง ตรงมุมเสาตรงนี้นะคะ ตรงมุมเสานี้ แล้วก็ไปหาตรงมุมนั้นได้ได้ ผูกได้ ผูกได้นะคะ แล้วก็จะมีซานยื่น <laughs> ซานยื่นออกมา ห้าสิบ เซนนะคะ ซานยื่นออกมานะคะ เอาเอาปกติจะเข้าทางด้านนี้แหละนะคะ แต่ลูกค้าให้ให้เข้าอ่ะด้านข้างเนาะ <laughs> เอาตามสะดวกเข้าด้านไหนด้านนั้นได้ได้หมดนะคะ จะมีซานยื่นออกมา ห้าสิบ เซนนะคะอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นตรงนี้ก็เอาไว้นั่งหย่อนขาได้ นั่งตกปลาได้เนาะกว้างใหญ่นะ สูงโล่งโปร่งสบายนะคะ รุ่นนี้รุ่นหลังคาโมเดิร์นนะคะ ยืนไม่ชนหัวนะ ยืนไม่ชนหัวนะคะ มีระแนงบังแดดให้นะ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ บรรยากาศด้านนอก ตัวนี้จะเป็นบ่อเล็ก เป็นบ่อเลี้ยงปลานะ บ่อเลี้ยงปลาค่ะ เล็กๆนะ มีกุ้งด้วยนะคะ นั่งชมวิวชมบรรยากาศได้นะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ อันนี้เอาไว้นั่งทานข้าวได้นะ ทานอาหารนะคะ โต๊ะเก้าอี้นี้เคลื่อนย้ายได้นะ เคลื่อนย้ายได้เผื่ออยากนั่งรวมกลางเต็นท์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้ได้กางมุ้งนอนหลังใหญ่ๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจนะคะ ทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรืออ่า แอดไลน์ มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด นะคะ ทักไลน์แอดไลน์หาแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า